สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยามขอนำทุกท่านมาชมไฮไลท์ฟุตบอลลีกครับรอบสามนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งเลสเตอร์ซิตี้บุกไปเอาชนะทางด้านมิลวอลมาได้สองประตูต่อศูนย์เดี๋ยวเรามาชมไฮไลท์กันเลยนะครับ เลสเตอร์ซิตี้บุกเยือนมิลวอลในศึกฟุตบอลลีกครับเริ่มเกมมาครับมิลวอลได้ลุ้นก่อนครับจากการยิงไกลหน้ากรอบเขตโทษครับลูกนี้โชคดีหลุดเสาไกลออกไป เกมนี้ครับเลสเตอร์มีการ rotation ผู้เล่นบ้างนะครับเพื่อให้ผู้เล่นตัวสำรองได้ลงเล่นครับมิลวอลยังบุกต่อเนื่องครับโดยความผิดพลาดของวิลเฟรดเอดิดี้ลูกนี้ที่เสียการครอบครองบอลให้กับผู้เล่นของมิลวอลครับเกือบที่จะโดนลงโทษจากผู้เล่นทางฝั่งขวายิงด้วยซ้ายลูกนี้เป็นเซฟของทางด้านแดนนี่วอร์ดและช็อกราโซยุนชูมาซ้ำออกไปได้ครับเลสเตอร์ตอบโต้บ้างครับจากการสวนกลับของทางด้านเคนนันดิวบูรี่หอครับดาวรุ่งของเรานะหลุดไปทางฝั่งซ้ายแล้วลูกนี้จะชิปให้กับเคเรชิเอฮานาโชแต่บอลมันยาวออกหลังไปครับเกือบได้ลุ้นเลสเตอร์ได้บุกต่อเนื่องครับและลูกนี้ได้ลุ้นจากฟรีคิกระยะหน้ากรอบเขตโทษประมาณยี่สิบห้าหลาครับ มีทางด้านของยูริติลมันครับปั่นด้วยขวาลูกนี้หลุดเสาสองออกไปนิดเดียว มิลวอลยังได้โอกาสลุ้นอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกครับจากการโยนฟรีคิกเข้าไปและได้โหม่งลูกนี้หลุดข้ามคานออกไปนิดเดียวครับได้ลุ้นทีเดียวสำหรับมิลวอลเกมเข้าสู่ครึ่งหลังครับเลสเตอร์ซิตี้พยายามทำเกมรุกบ้างครับจากการผิดพลาดในแดนกลางแล้วเลสเตอร์ได้สวนกลับจากเอเฮนาโชแต่ลูกนี้ครับยิงเข้าไปติดเซฟและเป็นอเดโมราลุกแมนครับซ้ำเข้าไปให้ทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและเป็นลูกแรกอย่างเป็นทางการของอเดโมราลุกแมนหลังจากนั้นครับเลสเตอร์ยังได้โอกาสสวนกลับอีกครั้งครับจากเอเฮนาโชแต่ลูกนี้จับบอลลั่นแล้วจะยิงยังติดเซฟผู้รักษาประตูของมิลวอลและมาตามเคลียร์ออกหลังไปได้ครับ แล้วเลสเตอร์ครับความพยายามประตูที่สองประสบผลสำเร็จครับจากการสวนกลับและเป็นเอเฮนาโชใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับหลุดไปจากฝั่งขวาเลี้ยงตัดเข้าในแล้วซัดด้วยข้อรอเต็มแข้งลูกนี้เสียบคานเข้าไปอย่างสวยงามครับเป็นประตูที่สองให้เลสเตอร์ซิตี้ชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ จากชัยชนะในนัดนี้ครับทำให้ทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ผ่านเข้าสู่รอบที่สี่หรือว่ารอบสิบหกทีมสุดท้ายในศึกคาราบาวครับได้เป็นผลสำเร็จและเป็นการล้างอาถรรพ์จากสองนัดที่ผ่านมาครับที่ทีมเลสเตอร์ซิตี้ยังไม่สามารถชนะใครได้เลยในพรีเมียร์ลีกแอดมินจิกกี้ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนจิ้งจอกสยามทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาไปก่อนด้วยคลิปไฮไลท์ฟุตบอลลีกครับเมื่อคืนที่ผ่านมาสวัสดีครับ